นี่คือฮัานปิ้งแบ้ที่จริงใจแต่ละเมนูนี่ปิ้งสดใหม่ทุกมือแมนไผ่ได้มาลองสิ้นไม่ต้องติใจแน่นอนเพราะว่าอยู่ฮัานมีแต่เมนูเด็ดๆอย่างเ้นอัวเลือดแบ้จานนี้ปิ้งหมาใหม่ๆม้หอนห เอามาคุยแ่กับเยวตั้มหอมๆม,มันๆเป็นอีอย่างที่เข้ากันอ่ำล้ำอ่ำลำุกคนเอ้ยนอกจากปิ้งไส้วนุ่มๆแล้วก็ยังจะมีปิ้งแบปิ้งนมหมูปิ้งเป็ดประเภทก้อยก็มีเดอ้ออย่างเส้นก้อยตับหวานแล้วก็เมนูหากินยากก้อยหํามแบรหรือจะเป็ดอบแบนุ่มๆด้วยนี้ก็เข้มข้นแห้งเลือดแป้งแบก็บมาเป็นธาตุใหญ่อีกหนึ่งเมนูเด็ดที่แอดคตรอยากให้ลองเลยก็คือแกงโพดะเป็นแกงเครื่องในสซกับขี่พิยแบจะมีความหอมความขมความหวานมันกลมๆมัน นัวแบบอัมลำอัมลำแซ่บปีเลยแหละทุกคนเว้าตามความรู้สึกเลยนะเอาไปจานใส่กับข้าวเจ้าฮ้อนหอนี่คือที่คักขนาดเลามาแล้วกะหิวเข้าทุกคนเออราที่มักแห้งเดอร์ฮันเพิ่มมีให้เลือกทั้งเจียวพียเจียวตับและก็บเจียวหวานเมนูปิ้งจะแซ่บบ่แซ่บเขาวัดกันที่น้ำเจียวนี่หล่ะและก็ยอมรับเลยว่าฮัานนี่บนไซ้่ายแห้งบอว่าจะคุยกินกับเจียวเดยนะก็แซ่บไปหมดมันคักอะ่อยใดยางให้ทุกคนได้ม,มาลองชิมน้ำกัดนอกจากอาหารจะแซ่บแล้วหู้ึกว่าฮั่นนี่ ทีมงานนักเลงตอนคอแนะนําเลยเด้อ้านซอยนิยมปิ้งแบรเป็น้านที่ลูกค้าหลายและวกันแน่นห้านตลอด้านเพิ่นจะเปิดถูงมือตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงเครื่งจนถึง11มงเครื่องตอนแรง้านตั้งอยู่บ้านห,ห้วยหงมืองจันทบุรีอยู่ในห้อมเข้าไปหาห้องหมอแม่และเด็กเลยจ้าไปลองซิมเด้อทุกคนถ้าไปบ่ฮอจอดบ่ถึงเดี๋ยวแอดจะฝากเบอร์โทรกับโลเคชั่นไว้ให้